ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ลิลลี่จะได้เรียนที่นิเทศจุฬานะคะ ก็คือจะเป็นวันที่ลิลลี่จะไปส่งงานนะคะ แล้วก็ยื่นเป็นแบบหน่วยกิตนะหน่วยกิตจบไปที่ห้องพักครูนะคะ แล้วก็ present งาน 2 งาน ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยวันนี้ก็จะมา vlog day ให้กับทุกคนดูแหละ แล้วก็ถือว่า vlog นี้จะเก็บเป็นความทรงจำสำหรับลิลลี่ด้วย โดยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบอ้าวแล้วมันจะมีอะไรพิเศษอ่ะก็วันนี้นะคะลิลลี่ก็จะถือโอกาสมาทำแบบ challenge หน้าสดไปใช้ชีวิตในมหาลัยของลิลลี่วันสุดท้ายปกติคนอื่นต้องสวยใช่ปะแต่เราจะหน้าสด แต่หน้าสดยังไงให้มันสวยเนี่ยด้วยโอกาสที่แบบเปลี่ยนแปลงมากมายและความเครียดมรสุมที่แบบถาโถมเข้ามา โดยตัวช่วยหน้าสดให้สวยใสของลิลลี่ประจำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น
วีร่า Superfood Plus Collagen
โดยนี้นะคะเขาจะมีหลายซองหน่อยแต่อันนี้คือลิลลี่ลองกินมาแล้วนะคะ มันก็เลยแบบเหลือแบบร่อยหรอหน่อยนะคะเขามีพี่เวลล่าแล้วก็พี่เวียเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะทางเราก็แบบมีความชื่นชอบในหญิงการะเกดอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็อันนี้นะคะ วิธีการกินของลิลลี่เนี่ยก็คือจะกินตอนท้องว่างค่ะ เพราะเวลาที่เราท้องว่างเนี่ยมันจะสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยแคลอรี่ไม่เยอะด้วยนะคะ1ซองมีให้พลังงานแค่ 45 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบอยากจะผิวสวยเปล่งปลั่งอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าให้พลังงานน้อยมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในการที่แบบทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดดี คนที่มีผิวที่แบบกังวลว่าจะแบบเป็นริ้วรอย หรือว่าเป็นแบบผิวแห้งๆอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับการกินอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจนมากๆนะคะ เขามีส่วนประกอบสำคัญจากธรรมชาตินะคะก็คือ Superfood Plus Collagen ก็คือเขาเนี่ยก็จะมีคอลลาเจนที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะคะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการตกค้าง แล้วก็มี sea buckthorn powder นะคะ ซึ่งจะมีวิตามินที่สูงกว่าผลไม้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสูงกว่าส้มถึง 15 เท่า ซึ่งก็จะช่วยต้านสารอนุมูลอิสระให้ร่างกายของเราค่ะอันสุดท้ายนะคะจะเป็น Red Orange Powder นะคะ ซึ่งส้มแดงก็คือส้มจากประเทศอิตาลีเนี่ยอ่ะทีนี้เดี๋ยวลิลลี่จะกินให้ดูนะคะวิธีการใช้ก็คือฉีกไปนะคะ แล้วก็เทเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็มีการแบบ เอามากินให้ดูเนาะเดี๋ยวก็จะชิมให้ดูต่อหน้าต่อตาว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะคะลิลลี่ผสมกับน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ จากที่เห็นนะก็คือไม่ต้องคนเยอะมันก็ละลายได้ในน้ำเย็นแล้ว หรือว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็กินได้เหมือนกันนะคะ รสชาติก็คือสดชื่นนะ แล้วก็แบบ มีความหวานนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแบบไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นเหมือน feel แบบผลไม้นะคะ
사랑이 어떤 느낌인지 하루 종일
ไม่มีความเป็นสมบัติผู้ดีอยู่ในตัวเลยนะคะดังขนาดนี้ ก็กินหมดไปละมีความอร่อยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นดีนะคะที่สำคัญก็คือเขาไม่มีไขมันด้วยแล้วก็ของของเขานะคะได้รับมาตรฐานนะคะ GMP ตามกฎหมายแน่นอนนะคะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนไม่ได้รีวิวของกะโหลกกะลาเด้อก็มีความแบบมีเลข GMP อย.อะไรเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ description box ค่ะทีนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วสำหรับการที่จะไปเรียนแบบหน้าสดก็ลิลลี่รู้สึกเลยว่าถ้าผิวเราดีเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าไปเรียนก็ได้อะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วไปเจอกันที่มหาลัยกันเลยดีกว่าค่ะไปดูกันเลย ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะเพิ่ง present งานมาอันนี้กอล์ฟฟูนะคะ อันนี้ใหม่นะคะอันนี้คือแบบออกบ่อยมากอันนี้แบบ gift set อีมินี่หันมาซีรีส์จุฬาไอ้ย่าโอ้โหอ๋อโชว์ลิปด้วยที่อยู่ในกระเป๋านะคะ
คืออยากได้ลิปแบบมึงอ่ะ
มี ไหนเปิดดิคือ
ไม่สีปากเนี้ย
อ๋อปากนี้อีทูดีก็วันนี้นะคะมีความแหกเนื่องจากหาห้องพักครูไม่เจอ เกือบโดนเพื่อนด่าเกือบตุย
จะเอาไปลงเหรอ
ใช่คุณเอาไปลง แต่ว่าตอนนี้เจอแล้วนะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นมีตะกุกตะกักนิดเดียวแต่ว่านอกนั้นน่ะก็ถือว่าดีเนี่ยถือว่าราบรื่นแล้ว นะคะ
จบหรือยังคะลิลลี่
จบแล้วค่ะ footage นี้เดี๋ยวยาวเนาะยาวไปไม่ตัด กูเรียน gen ed เยอะป่ะกูเป็นหมอได้เลยอะ
อืมเรียนเจเน็ตเยอะมาก
แล้วกูเรียนแต่วิชาแบบโรคติดเชื้อสุขภาพที่ดี ชีวิตที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยกูควรเป็นปอเด็กตึงป่ะยังไง
คือ
อันนี้นะคะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรโผล่ที่สยามอ่านว่าอะไรคะใหม่
ยูนิอีเกลียว
ยูนิอีกเลียวมาร์เก็ต เมนูประจำนะคะ ลืมบอกว่าไม่ใส่ผักคือเก็บหัวหอมมาก เมื่อกี้นะคะ หยิบมาเลยไม่จ่ายตังค์ เกือบโดนเขาด่าแล้ว ทุกคนดูเล็บเท้าลิลลี่สภาพแบบเกิดเกินมากเลยนะคะ ก็จะมาทำเล็บนะคะหลายๆคนถามว่าทำที่ไหนทำที่สวีททรีตนะคะ ก็เล็บเติมโคนอะไรอย่างนี้นะ
น้องมัดมาหา นี่คือเบื้องหลังผมสวยของเราในทุกๆคลิป
เย้
แล้วก็นี่ซื้อน้ำมาฝากด้วย เอ้ยทำไมไม่พูดเลยอะเขินหนอ
เขินมากเลย
เขินมากเลย จะเห็นพี่มัดนะ เป็นผู้แบบกิติมาศักดิ์มาก ทั้งสวยทั้งทำเล็บสวย
แก่แล้วด้วย
อย่าไม่แก่เลย เนี่ยทำให้เรียนแต่ลิอยู่ม.5 เล็บเขียวไปโรงเรียน โอ้ยเสร็จแล้วเล็บสวยมาก นี่นะ อันนี้พี่มัดทำนะคะ สวยมากที่ร้านสวีททรีตนะคะ
ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินเงาโง่โง่เง่าอยู่นะคะ กำลังมาดูของแบบพวกกิฟต์พวกนู่นพวกนี่ น่ารักมากอุ้ยน่ารักจัง อุ้ยต้องทำเสียงสองด้วยนะ ตอนนี้นะคะกำลังจะตัดสินใจเรื่องกระเป๋าอยู่ คืออยากได้กระเป๋าใหม่ แต่ว่าแบบ ก็ต้องแบบใช้เงินจำกัด เฮ้ยรถสายตาก็มองกิฟใส่ลุงอยากได้กิฟใส่ลุง แต่ก็คือลืมไปว่าตัวเองก็แบบไม่น่าจะใส่ เฮ้ยแต่ว่ากิฟน่ารักมากเลยอ่ะ มีกากพงกากเพชรด้วยอ่ะ น้องมาร์ทดูอันนี้ดิ
เออเป็นที่ไอซ์พาดีเลย
อันเนี้ยสีเหลืองแบบน่ารักมุงมิงมากอ่ะ เอาดีไหม กำลังเรียกพี่วินนะคะ ไปที่คณะให้น้องมาร์ทเรียก <laughs>
ไปนิเทศนะคะ
สวัสดีค่ะ เพียวสวอนนะ น่ารักเนาะสวยด้วย แต่ไม่เท่ากู
ทำผิด
เฮ้ยทำไมของลิลลี่มันเป็นไซส์มินิอย่างเงี้ย คือนี่เป็นนิตยสารที่ทางเราทำขึ้นแต่ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย
เล่มปกติของเพื่อนคนอื่นเป็นเล่มไซส์นี้
เฮ้ยของกูเป็นอย่างเงี้ย พี่อาชี ความภูมิใจเลยนะเนี่ย ตั้งใจทำมาก ทำประมาณ3 วัน เราเล่นประมาณ3 ชั่วโมง <laughs> เอาให้เอาชาหกใส่อีกเหรอ น้องมาตรวจงานให้ อันนี้อะไรเป็นแม่บ้านโพกอดอทเป็นแม่บ้าน ทำอาหารหน่อยเอมี่ ซีรีส์เหรอ อ้าว ของกูมึงขำเยอะๆเลย ได้ ไม่ทุเรศของเพียวก็สวย เอามาโชว์เลยเอามาโชว์ มึงเอามาโชว์อ้าวดูพอมาเทียบกับเขาก็รู้เรื่องเลยนะคะ อะไรของเรามันคนละสไตล์กันของเรามันมุ้งมิ้ง ปิดคา ใดๆปิดคาแล้ว คิดถึงพี่ลี่ด้วยนะ2 คน3 คนข้างหลังไม่น่าพี่ลี่สดมาก ใช่บอกได้ดูว่าฮ่องกงยัง อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน ดีใจมากเลยนะ
เสร็จแล้ว
เรียนจบแล้ว ดูชุดดีแบบ
ถ้าคือถามว่านึกว่าไปงานมาเปล่าจ้ามาจากบ้าน
ป่าจ้ายิ่งใหญ่เกินเบอร์มาก
ตลาดมาจากบ้านจ้า
ใช่จ้าคือยิ่งใหญ่เกินเบอร์มากจริงๆอันนี้คืออะไรใส่กางเกงเด็กมาใส่กางเกงเด็กใส่เสื้อเด็ก
ไปกินข้าวเลย อุ้ยหลวมจังเลยอ่ะ
อุ๊ยเกลียดมากคนผอมนี่หมั่นไส้มากไม่ชอบคนผอมไม่เป็นไรค่ะเพราะเราใส่ชุดฟรีใจได้
ชุดนี้มันก็ดูไม่อ้วนนะ
ชุดนี้ไม่อ้วนนะมีเอวด้วยดูดูฮุลาฮุลา ของเราคุณด้วยแป๊บนึงนะ bye bye นะ คณะของเรา มาค่ะอีดอกแต่ว่ากูขอดราม่าได้ไหมในคลิปมันก็ต้องมีคอนเทนต์
หนึ่งแถมหนึ่งเป็นอย่างนี้ตลอด แล้วเราถามว่ามากันสองคนแล้วหิวมากขนาดนั้นไหมก็หิว แต่ว่ากินหมดไหมก็ไม่ <laughs> หนึ่งแถมหนึ่งต้องกิน
있을까? 찾아낼 거야. 어디 있을까?
ทุกคนก็คงคิดว่าทำไมถึงใน vlog มีเพื่อนแค่คนเดียว ก็จริงๆไม่ใช่มีกี่คนนะ
ก็มีอีกคนนึงก็เป็นมีเพื่อนแค่สองคนรวมมาเป็นสาม
เออ
อ๋อไม่ใช่จะเล่นมุกบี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 ฮะ
จะเล่นมุกบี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 โอ้ยจะเล่าให้ฟังอันเพื่อนแบบไม่รับมุกผิดมุกไปหน่อยผิดไม่ได้นัดกันเมื่อกี้ลืม มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อบีแล้วมันก็ตั้ง มันก็มีแก๊งของมันชื่อแก๊งฟุตตี้มี4คนบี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  <laughs> ก็คือมันทั้งหมดแล้วมันก็จะบอกว่าวันนี้บีมาบีบีบีมาอะไรเงี้ยมันจะแบ่งกันมาเรียนมันจะไม่เคยมาเรียนพร้อมกันเป็นแก๊งฟุตตี้อ่ะนั่นแหละอาจจะไม่ตลกหรอกคนฟังต้องไม่ขำแน่เลยแต่ไม่เป็นไรอาจจะเราขำ <laughs> เย่ตอนนี้นะคะกำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่า เป็ดอาบน้ำในคลองก็ตอนนี้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะหลายตอนทำไมก็จะนอนแล้วนะคะอ่ะก็จะมาปิดคลิปว่ากูดไนท์นะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะถ้าเกิดสมมตินะคะยังไม่อยากนอนก็ไปดูคลิปอื่นนะคะมีคลิปเยอะแยะมากมายนะคะใน channel lily nawiya บ๊ายบาย
매일같이 영화 속에서 나 책 속에서 나 드라마 속에서 사랑을 느껴.